สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้อยากทานหมูกรอบมากๆค่ะ ก็ลงมือทำเองแบบง่ายๆเลยค่ะ พร้อมทั้งน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำปลาพริกที่รสจัดหน่อยอร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ หายอยากไปเลยค่ะ
วันนี้เราทำหมูกรอบทานเองแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องต้มค่ะ ก็ล้างหมูสามชั้นมาให้เรียบร้อยนะคะ ทาเกลือนิดหน่อยค่ะ ให้มีรสชาตินะคะ แล้วก็ส่วนหนังของเขานะคะ ป้าจะแช่ด้วยน้ำส้มสายชูสักนิดนึง ป้าจะทิ้งไว้อย่างนี้สัก15นาทีนะคะ พักไว้สัก15นาทีค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปป้าก็จะเอาไปอบค่ะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แบบนี้ค่ะ เอาหนังขึ้น เอาส่วนหนังขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ป้าก็อบไป15นาทีนะคะ พอเขา หนังแห้งอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันค่ะ ก็นำหมูของเราทอดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ทอดป้าชอบกรอบๆนะคะ ป้าก็จะให้กรอบทั้งชิ้นเลย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพักให้เย็นแล้วเรามาหั่นกันนะคะ ป้าจะทานกับน้ำปลาพริกนะคะ ส่วนผสมของป้าก็จะมีนี่เลยค่ะ พริกหอมกระเทียม ผักชีฝรั่ง แล้วก็มะนาวค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ก็จะซอยทุกอย่างใส่ลงไปนะคะ พริก อันนี้เป็นผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ชิมรสได้ตามชอบเลยนะคะสำหรับน้ำปลาพริกนะคะใครจะใส่ผงนัวไปก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบกันเลย ทีนี้ป้าก็จะใส่นี่ค่ะผิวมะนาวนะคะมะนาวทั้งชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ หั่นซอยใส่ไปนี้ด้วยใส่ไปด้วยนะคะตามชอบกันได้เลย จัดจ้านถึงใจอร่อยค่ะทีนี้เราก็ไปหั่นหมูกันค่ะ ว้าว ทานหน่อย กรอบค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็จัดลงจานพร้อมเสิร์ฟกับข้าวร้อนๆค่ะ ทีนี้เราก็ไปตักข้าวร้อนๆมาค่ะ ข้าวหมูกรอบแบบง่ายๆของป้านะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมกับน้ำปลาพริกนะคะสูตรง่ายๆแบบนี้ละค่ะ นี่ค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ